จมูกและการดมกลิ่น
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแปมนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วที่ครูแปมได้สอนเรื่องการดมกลิ่นไป มีทั้งกลิ่นหอมและกลิ่นเหม็น ในวันนี้ครูแปมจะมาสอนเรื่องการดูแลรักษาจมูกค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าก่อนเราออกจากบ้านเราต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และฝุ่นละอองเข้าสู่โพรงจมูกของเราค่ะ วิธีการทำความสะอาด เราสามารถสวนล้างโพรงจมูกด้วยน้ำเกลือ และไม่ควรแคะหรือแหย่นิ้วมือเข้าไปในจมูกนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำตามที่ครูแปมบอกนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ภาระงานในวันนี้ให้เด็กๆพิมพ์ภาพด้วยนิ้วมือจากสีน้ำตามจินตนาการกันนะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งเข้ามาให้คุณครูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูปอยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ